จ้าไอพี่น้องบ้าเราสมัยแต่ได้ปูนี่อีปีกันปูนี่อีปีอีปีอีปีสับลายปูนี่อีปีอีปีอีปีสับลายมาซอยหน่อยแน่ แล้วสมัยแต่เลยเบ้ามือใดกับมือนั่น สวัสดีจ้ะพี่น้องสุขูสู่คนสบายดีกันมาจ้าคอยก็สบายอยู่บ่เลยสมัยแต่เลยคุณนะ อันนี้คือผ้าคีริ้วห่อทองเขาขนาดแท้บอกผิดบอกถูกคุณนะหอมหอม หอมเพราะว่าฉันซักแล้วไงฉันซักเรียบร้อยเลยนะเธอซักด้วยน้ำยาปรับผ้านุ่มนะเธอมันเลยหอมฉุยบ่เลยสมัยแต่ได้กินอันนี้บ่ ทุเรียนหมอนทองทองทองช่วงนี้เป็นหนักทุเรียนทุเรียนหมอนทอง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 ก็ได้กินทุเรียนโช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 เบิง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 ทุเรียนหมอนทองกรอบนอกนุ่มในพี่น้องเอ้ย สนุกกินทุเรียนเพราะว่ามันเป็นช่วงนาทุเรียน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  มันจ้ะ เลิศมาแล้วแซ่บ อันนี้ไงไง อันนี้ไงไงนะเธอ เอาไหนไปปลูก เดี๋ยวคืน ว่ะ ในมันไหม มันเลยสมกัน พี่น้อง แซ่บ กรอบนอกนุ่มใน สนุกกินคัก ผัวกับว่ากินน้ำ ลูกกับว่ากินน้ำมาเลิกไปเนี่ย พ่อใหญ่กินบ่เป็น พ่อใหญ่ได้กินกับแลนนี้แล้ว ในมันเอาไปก้า เอาไปปลูกเอาไปก้าแต่ไม่ใช่ว่าไปปลูก ผลพ่อใหญ่แลนลี่ไปอยู่ห้องทำงาน ไปเช็คหุ้นเล่า เช็คหุ้น เช็คต้องหุ้นเสมอสู่เว้นพ่อใหญ่น่ะ คนละเงินพี่น้องเอ้ย เล่นหุ้นเนาะเล่นหุ้นก็ต้องเช็คหุ้นมาล่ะ มันได้เลือดสมันแต่งไม่เห็นเรียกเห็นงานหยังนั่งอยู่ตั้งแต่จอคอมหนาคอมมันล่ะ อันนี้เป็นนิ่มเนาะแต่ว่ามันกินได้อยู่ มันละเลือดสมันแต่งเลยพี่น้องเอ้ย เอามีดสารมินว่าปาดในเบิ้งมันจังสิออกงามๆว่าปาดก็ได้บอกเอานี่แง่เอาบ่นี่โบ๊ะไปละเบิ้งเบิ้งเบิ้งเนื้อมัน หมอนทองกรอบนอกนุ่มใน เย็นเย็น เอาแช่ตู้เย็นไว้เลยนี่ มันละเลิศนะ อ่านสุขำ น้องแท็กบ่กินเด้ ปีนึงสิกินอยู่หรอกเทียนนึง เพิ่นบ่ค่อยมักทุเรียนเพิ่นว่าทุเรียนมันเหม็นน้องไทยน่ะ แม่สนุกกินมีคนญาติ มากินน้ำข่อยมา ทะลุจอมานี่บ่ หลังโอ้ยพี่น้องเอ้ย แซ่บ เลิกกันเหมือนกัน แฟนเขาบอกยาย ไม่ยายแก่จังหน้าเหี่ยวจังอะพะ คนมันเฒ่ามันก็เหี่ยวเป็นธรรมดาเนาะสิมันเต็งตึงคือผู้สาวซ้ำหน่อยบ่แม่นหรอเนาะ เป็นบ่าว ถามแบบงงๆ อีหลีตัว หนังหนาเขาเหี่ยว ก็ไปนักหนังหนาเจ้าเนาะโอ้คนหลังนี่ชีวิตนี่คือสิบ่มีความสุขเนาะ คนมันเฒ่ามันเหี่ยวมันธรรมดา เบิ่งพ่อเบิ่งแม่เฮาได้เปล่า เบิ่งปู่ย่าตายายเฮาได้เปล่าเพิ่นเฒ่าเพิ่นจะเหี่ยวเป็นธรรมดาตอนเพิ่นเป็นสาวเป็นหนุ่มเพิ่นก็หล่อก็สวย ก็คือเฮานี่ เฮาเป็นสาวเป็นหนุ่มเฮาก็หล่อก็สวยพอเฮาเฒ่ามาเฮาก็เหี่ยวคือเพิ่น เป็นบ้าเลย ถามงงๆ ถ้ามันแต่ของสิบ่เฒ่าเนาะ คนมันเฒ่ามันอย่างเหี่ยวเป็นธรรมดา ไม่น่าดำแต่คนบ่ขาวเนาะ คนมันบ่ขาวมันขาวเลยซ้ำนี่ล่ะ มันสิใส่ขี้ไม่ยังก็ขาวเลยซ้ำนี่ล่ะก็คนมันขาวเลยซ้ำนี่เนาะ คนมันขาวเลยซ้ำนี่สิมันขาวค่ะก็ซ้ำไม่เคยแจ็คสันมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะสู่ พูดอ่ะโอ้ย เนี่ย <laughs> เดี๋ยวคิดลึก ตื้นๆเนาะเรื่อง แล้วก็มีหลายคนบอกไม่ยายอ้วนขึ้นเอ้า ไปกินโซ่มันก็อ้วนนะเนาะสู่ ไม่ได้ออกกำลังกายโซ่เนาะ มันไม่เห็นสิ สวบเอาสวบเอามันอ้วนอยู่เลย มันไม่ได้อยู่อดอยู่อยากมันสูมันก็พวกมันก็อ้วนขึ้นตอนนั้นว่าสิว่าผิดว่าถือเด่นป่ะ เป็นจังซั่นคันว่าผิดว่าถือว่ามันยักจะพูดเลย หลงสน ร้อย นายไปปลุกไม่เห็นติ่งบ้าง สวบเอาสวบเอาเนี่ยมันอ้วนอยู่ได้ติโอ้ย ไม่ได้อยู่อดอยู่อยากเพราะสิได้ผอมแห้งแรงหน่อย เขาเอาผัวเลี้ยงดี อยากกินอย่างก็ได้กิน ผัวตามใจ มันละเลิศกันแบบนี้ เมียพญาเลิศเนาะ มันละแซ่บพี่น้อง เขาผู้ให้กัน เดือดร้อน หน้าเขาดำก็เดือดร้อน หน้าเขาเหี่ยวก็เดือดร้อน เขาอ้วนขึ้นก็เดือดร้อน ชีวิตสูสิมีความสุขเขาจะเสียบ่นี่ฮะเดือดร้อนตัวเองของคนอื่นนี่ฮะ